บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว เอาครับ สวัสดีครับ เอาวันนี้เรามาซ่อมโทรทัศน์ ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นโทรทัศน์ ยี่ห้อ JVC รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันว่ารุ่นอะไร รุ่น JVC รุ่น AV-29V514 นะขนาด 29 นิ้ว อาการเจ้าของบอกว่าเปิดไม่ติดนะ เปิดไม่ติด เดี๋ยวเราลองป้อนไฟเข้าไปนะ ทดสอบอาการกันว่าจะเป็นอาการแบบที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะ เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ อ้าวเปิดสวิตช์แล้วนะ จอมืดนะ จอมืดนะ แต่ไฟ LED ติดนะ LED ติดแดง แล้วก็พริบนะ ติดแดงกับพริบ จอมืดนะ ไม่มีภาพไม่มีเสียงจอมืด โอเคนะ เดี๋ยวเราปิดสวิตช์ก่อน เดี๋ยวมาตรวจสอบอาการกันนะ เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนนะ ถอดปลั๊กแล้วนะ ถอดปลั๊กแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะมาเปิด ฝาครอบหลังโทรทัศน์กันนะ เพื่อตรวจสอบอาการเสียว่ามีอุปกรณ์ตัวใดเสียหายที่ต้องเปลี่ยนหรือว่าทำการซ่อมแซมบ้างนะ เดี๋ยวเราก็จะต้องถอดน็อตออกนะน็อตยึดฝาครอบโทรทัศน์ด้านหลังเนี่ยนะน็อตมันมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6นี่ในรูนี่อีกตัวนะ7 8 9 10 11 12 13 14 ตัวนะ ก่อนอื่นนะเราก็ถอดน็อตออกมาก่อนนะ มาแล้ว1หาที่ใส่นะ ระวังหายนะ หายไปแล้วปวดจี๊ดปวดจี๊ดอยู่ในหัวนี่แหละไม่รู้จะเอาน็อตที่ไหนมาแทนนะ ที่ใส่ก็ไม่ต้องไปซื้อให้เสียตังค์นะเอามารีไซเคิลของที่เขาทิ้งแล้วเนี่ยนะ เอามารีไซเคิลให้เกิดประโยชน์นะ หาที่ใส่ให้ดี หายขึ้นมาแล้วอือหือปวดจี๊ดปวดจี๊ด ในหัวนี่แหละ เอาละนะเราก็ถอดน็อตออกหมดแล้วนะ มีทั้งหมด16ตัวนะ น็อตมีทั้งหมด16ตัวเดี๋ยวเราจะดึงฝาครอบออกนะ เอาละนะเราก็ถอดฝาครอบโทรทัศน์ออกมาแล้วนะ เราจะเห็นแผงวงจรนะ ฝุ่นเกาะเต็มเลยฝุ่นเกาะเต็มเลย เดี๋ยวทำความสะอาดบอร์ดก่อนนะจะได้เห็นอุปกรณ์ชัดๆนะอันนี้มองไม่เห็นนะเพราะฝุ่นมันเกาะเต็มไปหมดนะ เอาละนะเราก็ปัดฝุ่นทำความสะอาดแล้วนะ ค่อยน่าดูขึ้นมาหน่อย นะค่อยสะอาดหน่อยนะค่อยสะอาดหน่อย เพื่อสะดวกในการซ่อมนะเดี๋ยวเราก็จะถอดซ็อกเก็ตออกนะเนี่ยแค่สายพวกเนี้ยนะ ถอดออกแล้วเพื่อที่จะเอาบอร์ดออกมาซ่อมนะจะได้สะดวกนะ ถ้าใครกลัวจำไม่ได้นะเมจินะแต้มไว้นะ เมจิแต้มไว้นะถ้าใครกลัวจำไม่ได้นะ เวลาใส่จะได้ไม่งงนะ แต้มเอาไว้ ถอดแผงนี้ออกด้วยนะจะได้ง่ายๆนะ สายแพร ใครกลัวจำไม่ได้ก็ใช้เมจิแต้มเอานะแต้มไว้ เอาละนะ เดี๋ยวเราก็จะพลิกบอร์ดด้านหลังนะเพื่อที่จะดูด้านหลังนะดูรอยตะกั่วนะ เอาละ นะเดี๋ยวก่อนอื่นเราก็จะใช้ทินเนอร์นะ ล้างทำความสะอาดก่อนนะเพื่อเราจะได้ดูรอยร้าวตะกั่วนะจะได้เห็นชัดๆนะ มันยังสกปรกอยู่นะอาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวใช้ทินเนอร์ล้างก่อนนะใช้ทินเนอร์ชุบแปรงนะเอาแปรงชุบทินเนอร์นะ <laughs> หรือจะเอาทินเนอร์ชุบแปรง <laughs> เอาแปรงชุบทินเนอร์ดีกว่านะ <laughs> แปรงชุบทินเนอร์ ล้างไป ไม่ต้องกลัวมันเจ็บนะเนี่ยล้างไปนะไม่ต้องค่อยนักหรอก นะ บางคนค่อยๆทำค่อยๆทำ นะ ทำไปเลยไม่ต้องกลัวมันเจ็บ มันไม่เจ็บหรอก จะได้ล้างคราบสกปรกออกสักชั้นหนึ่งก่อนนะ เราจะได้มองเห็นรอยร้าวรอย หลวมนะ โอเคเอาละนะ สะอาดขึ้นมาแล้วสะอาดขึ้นมาแล้ว นะ เดี๋ยวเราก็จะมาตรวจสอบอุปกรณ์กันนะมาดูรอยตะกั่วว่ามีร้าวมีร่อนมีหลุดบ้างไหมนะ เราก็มาตรวจสอบกัน ช่างทวีปต้องใช้แว่นวิเศษนะนี่แว่นวิเศษ <laughs> ไม่ใช้แว่นวิเศษมองไม่เห็นแล้วมองไม่เห็นแล้ว นะแล้วก็ตรวจสอบไปนะดูขาอุปกรณ์เทว่ามันมีร่อนมีหลวมมีร้าวบ้างไหมนะ อันนี้ก็เป็น UOC นะ Unit Operation Control นะ เป็น IC 100ขานะ100กว่าขานะ มันก็มีร่อนนะ มีตะกั่วร่อนนะที่ขาอุปกรณ์นะ ที่ขาไฟแบตขาหนึ่งนี่ก็ร้าวนะตะกั่วร้าวร่อนเนี่ยเป็นรอยเลยนะ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะ เนี่ยนะ เนี่ยนะ มันมีร้าวอยู่นะนี่นะอันนี้มองเห็นด้วยตาเปล่าเลยนะอันเนี้ยนะ ร้าวนะตะกั่วร้าว อันนี้ก็ร้าวนะ อันนี้ก็ร้าวแต่มันร้าวระหว่าง แผ่นนะแผ่นวงจรนะระหว่างบอร์ดกับตะกั่วนะมันร้าวรอยต่อนะข้างในนะถ้าข้างบนนี่เราอาจจะมองไม่เห็นว่าไม่ร้าว แต่ถ้าใช้แว่นขยายส่องแล้วเนี่ยตะกั่วมันร้าวนะ ร้าวด้านล่างนะด้านล่าง ที่ตะกั่วติด กับแผงวงจรเนี่ยนะลายวงจรนะ มันร้าว นะอันนี้ก็ร้าวนะ เดี๋ยวเราจะต้องทำการ ย้ำตะกั่วก่อนนะก่อนที่เราจะ ซ่อมอาการเนี่ยนะ ถ้าเราเห็นว่าตะกั่วมันร้าวมันร่อนเนี่ยเราต้องย้ำก่อนนะเพื่อตัดปัญหาทางด้านอุปกรณ์หลวมนะ เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องทำการย้ำก่อนนะ ย้ำตามขา IC ต่างๆนะ ขา IC เวอร์นะขา IC เวอร์เนี่ยเราก็ต้องย้ำนะ อันนี้อุปกรณ์สำคัญเลยนะอุปกรณ์สำคัญเลยพอเอานะ แล้วก็ภาคไฟสูงอยู่นี่นะนี่นะ ย้ำตะกั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูอาการกันอีกทีนะ ย้ำให้ทั่วบอร์ดเลยนะย้ำให้ทั่วบอร์ดเลยนะเวลาย้ำต้องระวังนะ อย่าให้ขาอุปกรณ์ไปช็อตกันนะ ต้องใจเย็นๆต้องใจเย็นๆ ขาอุปกรณ์ไปช็อตแล้วงานงอกงานงอกขอบอกขอบอก <laughs> จากอาการหนึ่งไปเป็นอีกอาการหนึ่งเลยนะต้องระวัง เอาละนะ เดี๋ยวเราก็จะย้ำแผงตูดจอภาพด้วยนะนี่นะ ย้ำไปด้วยเลยนะย้ำไปด้วยเลย เอาละนะ ย้ำตะกั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาล้างบอร์ดกันนะทำความสะอาดบอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะใช้ทินเนอร์นะ ย้ำตะกั่วเพื่อตัดปัญหาอุปกรณ์ร้าวร่อนนะจะได้ตัดปัญหาออกไป เอาละ เรียบร้อยเรียบร้อยเราก็มาตรวจสอบความเรียบร้อยอีกทีนึงนะว่าที่บัดกรีไปนั้นน่ะมันเรียบร้อยไหมมีขาอุปกรณ์ช็อตถึงกันไหมนะ Final Test Final Test ฮ่าฮ่า ช่างทวีปแนะนำภาษาอังกฤษวันละคำ Final Test แม่ได้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะ Final Test ทดสอบครั้งสุดท้าย เอาละนะ ตรวจสอบเรียบร้อยนะไม่มีปัญหา no problem no problem เอาละนะเดี๋ยวเราก็จะมา ต่อสายกันนะ ต่อวงจรกันนะแล้วเดี๋ยวมาทดสอบ อาการกันนะว่าหลังจากย้ำตะกั่วแล้วอาการจะหายไหมนะ เอาละ ต่อเรียบร้อยต่อเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็มาทดสอบป้อนไฟเข้าไปสินะ อ้าวเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้ว เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์แล้วนะ
ถึงเวลากินอาหารชั้นยอดแล้วล่ะขอดูนะอ้าว
อ้าวมาแล้วมาแล้ว
ไม่น่าอะไรกระเป๋าแม่แดงนะ
เป็น
มันยังไงกันแน่
เส้นๆนะ
นั่นดิ โอ้ย
มีภาพมีเสียงนะ
มีใบพัดด้วย
แต่เป็นเส้นๆนะเส้นแนวนอนนะ
ไปเลย ว้าวว้าวแม่เขายังชั่วหน่อย
เดี๋ยวเราปิดโทรทัศน์ก่อนนะปิดโทรทัศน์ก่อน
เดอเดอเดอเด เดอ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 
ปิดโทรทัศน์ก่อน
หมุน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 
เอาละนะปิดแล้ว โอเคนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะ แล้วก็พลิกบอร์ดขึ้นมา เอาละนะเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะ ว่าสาเหตุที่ภาพมันเป็นเส้นๆเกิดจากอะไรนะ ก่อนอื่นนะเราก็ไปดู ที่ภาคเวอร์นะ IC เวอร์นะ IC เวอร์ คือตัวนี้นะ เห็นไหมนี่นะนี่นะนี่ตัวนี้นะ นี่ IC เวอร์นะนี่ IC เวอร์นะ ตำแหน่ง IC 401นะ401นะ นี่อยู่ตรงนี้นะ IC 401นะอยู่ตรงนี้ นี่นะ IC 401อยู่นี่นะ IC เวอร์นะ เดี๋ยวจะมาเช็คไฟเลี้ยงกันนะไฟเลี้ยงมันจะมีไดโอด423นะเป็นไฟเลี้ยงนะไปเลี้ยงเวอร์นะ423นะ เรามาไล่จากขา2ของเวอร์นะนี่นะนี่นะมานี่มานี่ D 423นี่นะ เดี๋ยวเราจะมาเช็ค ที่ D 423กันว่าจะมีไฟเลี้ยงเวอร์ไหมนะไฟเลี้ยงเวอร์มัน13โวลต์นะ13โวลต์เดี๋ยวเราก็ตั้งมิเตอร์ไปที่ เราตั้งไปที่50โวลต์ DC ก็พอนะ แล้วเราก็ <coughs> เอาปลายสายมิเตอร์สีดำเนี่ยนะ ปลายสายมิเตอร์สีดำนี่ก็ไปกับกาวหลอดภาพนะ แล้วเราก็ จิ้มคอยไว้เลยนะ ที่ D 423นะที่อาโนดนะนี่อาโนดนะ อาโนดนะเดี๋ยวเราก็เสียบปลั๊กเลยอ้าวเสียบปลั๊กแล้วนะนี่เสียบปลั๊กแล้วนะ เสียบปลั๊กนะ เดี๋ยวเราดูที่มิเตอร์เข็มนะว่าจะมีไฟมาเลี้ยงเวอร์ไหมนะ เอา เปิดสวิตช์นะ ขึ้นนะ13โวลต์นะเราตกนะ13โวลต์นะ มี13โวลต์อโนด อีกด้านหนึ่งนะคาโทดนะอีกด้านหนึ่งนะมันต้องมีไฟเลี้ยงเท่ากันนะ13โวลต์เท่ากันนะเรา จิ้มนะ ย้ายไปสายมิเตอร์มาวัดอีกข้างหนึ่งเซนะ มันจะต้องได้13โวลต์เหมือนกันนะ เปิดสวิตช์ มิเตอร์ขึ้น13โวลต์เห็นไหมแล้วตก แสดงว่ามีไฟมาเลี้ยงเวอร์แล้วนะมีไฟมาเลี้ยงเวอร์แล้ว เดี๋ยวถอดปลั๊กออกก่อนนะถอดปลั๊กถอดปลั๊กออกก่อนนะถอดปลั๊กออกแล้ว <coughs> ก็แสดงว่า ไฟเลี้ยงเวอร์มีนะไม่มีปัญหานะ แต่ว่ามันเป็นเส้นๆนะภาพเป็นเส้นๆ เดี๋ยวเราก็ จะลองเปลี่ยน IC เวอร์ดูนะ ทดลองเปลี่ยน IC เวอร์ดูเวอร์อาจจะเสียก็ได้นะไม่แน่นะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเวอร์ดูนะ เดี๋ยวเราก็ <coughs> จะถอด IC เวอร์นะถอดน็อตออกมาก่อนนะ น็อตยึด IC เวอร์นะ ออกมาแล้วนะออกมา โอเคนะเดี๋ยวเราก็จะดูดตะกั่วนะ เราจะเอา IC เวอร์ออกมานะ อาการไม่มีภาพนะพอเราย้ำตะกั่ว เสร็จแล้วมันเป็นเส้นๆนะ เป็นเส้นๆ ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้ว นะ เบอร์ LA 78041นะ 78041นะ <coughs> นะช่างทวีปก็เบิกมาแล้วนะ IC เวอร์นะ78041ไม่มีนะช่างทวีปก็เอา78045มาแทนนะนี่นะ LA นะ LA 78045แทนได้นะแทนกันได้นะ ไม่มีปัญหานะ Don't worry ฝรั่งบอก be happy <laughs> ฝรั่งบอก don't worry be happy นะแทงกันได้นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราก็จะทาซิลิโคนซะหน่อยนะข้างหลังนะทาซิลิโคนหน่อย เอาละนะเราก็ใส่กลับไปที่เดิมนะ ใส่กลับไปที่เดิมนะตัวใหม่นะไอซีเวอร์นะ ใส่น็อตคืนไปนะใส่น็อตยึดไปนะ เอาละนะ เสร็จแล้วนะเราก็บัดกีนะ แล้วก็บัดกี อย่าบัดกีชนกันนะ บัดกีชนกันแล้วช็อตเลยนะช็อตเลยนะ เอาละเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วตรวจดูความเรียบร้อย นะแล้วก็ใช้ทินเนอร์ล้างท่าหน่อยนะทำความสะอาดนะ เอาละนะแล้วก็เปลี่ยน IC เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วอันนี้ตัวใหม่นะ เดี๋ยวเรามาต่อวงจรแล้วมาป้อนไฟเข้าไปนะทดสอบกันว่า จะใช้ได้ไหมนะ เอาละเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้ว เอาละนะเดี๋ยวเราก็มาทดสอบป้อนไฟเข้าไปสินะ อ้าวเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้ว กดสวิตช์ on นะกดสวิตช์ on อ้าวกดแล้วนะ อ้าวฝนตกซะแล้วฝนตกฝนตก มาแล้วมาแล้วภาพมาแล้วนะ
น้ำได้ยังไงกันล่ะบัดโถเอ้ย
โอ้ยเสียงดังเสียงดังเสียงดัง
โอ้ย
หลีเสียงหลีเสียงหลีเสียง
ทุกทีเลยนะหนีไม่พ้นเลย
หลีเสียงหลีเสียงเอาละนะ
ฉันจะต้องเลื่อยออกซะให้หมดเลย
มาแล้วนะ ภาพมาเสียงมาแล้วนะภาพใสแจ๋วเลยนะ โอเคนะโทรทัศน์ JVC ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม เราจะมีคลิปวิดีโอดีๆมาแนะนำท่านในโอกาสต่อๆไป ถ้าท่านสนใจก็กรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ